ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ สามเทคนิคในการเกษียณรวยนะครับจริงๆบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำยังไงดีถ้าเกิดอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้แล้วนะผมมีตัวอย่างน้องชายกับคุณแม่แล้วกันนะครับน้องชายผมเนี่ยจบวิศวกรนะครับและเรียนปริญญาโทเกี่ยวกับธรณีวิทยาและเหมืองแร่แต่ผลสุดท้ายงานประจำเนี่ยมันเป็นงานที่เขารักครับแต่มันไม่ให้รายได้ที่เขาต้องการนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เริ่มเปลี่ยนอาชีพครับดังนั้นข้อแรกที่ผมอยากจะบอกคือการเปลี่ยนอาชีพแล้วอาชีพที่สองเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กับอาชีพแรกก็ได้ครับเนี่ยฟาร์มนี้ชื่อฟาร์มรักสิ่งแวดล้อมประจำปี สองห้าหกสอง ชื่อเริงชัยฟาร์มเริงชัยเนี่ยคือน้องชายผมเองนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าอาชีพที่สองเป็นอาชีพที่คุณรักแต่คุณไม่มีความรู้คุณไม่ต้องกลัวครับคุณสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับเพราะเวลาคุณทำสิ่งที่รักยังไงก็รุ่งครับเวลาคุณทำสิ่งที่รักคุณจะสามารถหาวิธีการได้แทนที่น้องชายผมจะทำฟาร์มธรรมดานะครับทำเป็นฟาร์มแบบรักสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาได้ขี้หมูมานะครับเขาก็จะเอาขี้หมูเนี่ยมาทำเป็นแก๊สนะครับแล้วก็ใช้เป็นระบบไฟในฟาร์มทั้งหมดเลยดังนั้นหมายความว่าฟาร์มนี้ไม่ต้องใช้ไฟข้างนอกเลยใช้แค่ขี้หมูอย่างเดียวนะครับแล้วฟาร์มนี้เป็นระบบหุ่นยนต์เป็น robot ก็หมายความว่าทั้งฟาร์มเนี่ยมีคนดูแลคือคนเดียวคือน้องชายผมแล้วก็เวลาจะจับหมูทีก็อาจจะจ้างพนักงานเป็น outsource ทีหนึ่งแต่ว่าโดยปกติเนี่ยในช่วงที่หมูกำลังเติบโตตั้งแต่เล็กยันโตเนี่ยจะใช้เขาแค่คนเดียวแล้วทุกอย่างเป็น robot ทั้งหมดครับสังเกตไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้วิชาที่เราเรียนมาเพื่อสร้างความมั่งคั่งยามเกษียณแล้วเสร็จปุ๊บสังเกตดูนะครับไล่ตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยฟาร์มเนี่ยมีทั้งหมดสองฟาร์มใหญ่ๆด้วยกันติดกันนะครับระบบทั้งหมดคุณเห็นไหมครับว่าใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าใช้คนดูเพียงคนเดียวแล้วระบบทั้งหมดเนี่ยเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำให้หมูให้อาหารทุกอย่างนะครับรวมถึงแก๊สระบบพลังงานทุกอย่างด้วยนะครับ feed อาหารก็อันนี้ครับก็ทำนะครับโดยการเขาออกแบบเองทุกอย่างเลยดังนั้นผมอยากจะบอกว่าแค่นี้ข้อที่หนึ่งคุณก็คุ้มค่าแล้วครับคุณสามารถเปลี่ยนอาชีพได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความรู้เดิมครับเรียนรู้ใหม่ครับเดี๋ยวนี้ใครก็เรียนรู้ใหม่ได้ทั้งหมดครับดังนั้นผมให้กำลังใจนะครับข้อหนึ่งแค่นี้คุณก็โหได้มูลค่ามหาศาลแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูข้อสองครับข้อสองคือเราต้องรู้จักการทำงานชิ้นเล็กๆก่อนครับบางคนบอกว่าอยากจะทำกิจการอะไรทีต้องเสียเงินทีแล้วเยอะๆมีกิจการเยอะไม่ต้องครับอันนี้รุจิราฟาร์มชื่อของคุณแม่ผมเองครับคุณแม่ผมเนี่ยตามหลักเป็นพยาบาลวิชาชีพเคยที่ผ่านมาคือชีวิตคือเปิดคลินิกมีบ้านเช่าแล้วผลสุดท้ายก็เก็บหอมรอมริบตัวเองครับทำฟาร์มของตัวเองบางคนบอกว่าฟาร์มใหญ่ไหมตอนแรกคุณแม่ผมเก็บเล็กๆเลยครับอาจจะมีพื้นที่แค่ไม่กี่ไร่ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ค่อยๆขยายครับถ้าใครอยากดูนะครับก็ดูขนาดฟาร์มก็สุดนู่นนะครับต้นไม้ไกลๆแล้วก็ไล่ไปนู่นเลยครับจนกระทั่งถึงบ้านหลังนู้นเฉพาะฟาร์มปลาอย่างเดียวก็น่าจะตกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บ่อปลาแล้วนะครับดังนั้นสังเกตไหมครับว่าคนเป็นพยาบาลไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สามารถทำธุรกิจได้ทำได้ครับเราค่อยๆสะสมทั้งเงินและสะสมทั้งความรู้ครับแล้วอีกอันนึงที่ผมจะให้ดูครับคือฝั่งโน้นนะครับข้อสามนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มต้นประสบความสำเร็จจากธุรกิจหนึ่งอย่างเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจอีกหลายๆอย่างก็ได้ครับพอเริ่มจากทำฟาร์มปลานะครับตอนนี้ก็มีสวนถ้าไปถึงฝั่งนู้นไกลๆก็รวมกันก็เกินร้อยไร่แล้วดังนั้นผมอยากจะบอกว่าผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งนะครับส่วนสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนเป็นแค่คนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรนอกจากการเป็นพยาบาลแต่สามารถค่อยๆสะสมความรู้แล้วก็ทำฟาร์มแบบนี้ได้ใหญ่โตมโหฬารมากเลยด้วยเหตุผลอย่างเดียวครับคือเราต้องเริ่มจากนะครับการทำสิ่งเล็กๆก่อนถ้าเราสามารถทำสิ่งเล็กๆได้อนาคตเราสามารถเกษียณรวยได้แน่นอนครับผมอยากแบ่งปันความรู้นี้ครับอยากเอาครอบครัวของตัวเองเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับโดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆครับรักคนไทยทุกคนนะครับแล้วเราเจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team ครับสวัสดีครับ